ที่ศาลากลางจังหวัดสงขลานายคณิต พดุงอัดแกนนำกลุ่มรถตู้ร่วมสาย เจ็ดเจ็ดแปด สงขลาระโนดพัทลุงตรังพร้อมเจ้าของรถตู้ได้เดินทางมายื่นหนังสือต่อศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสงขลาเพื่อขอความเป็นธรรมเนื่องจากเห็นว่าถูกบริษัทเกาะใหญ่ขนส่งซึ่งเป็นบริษัทผู้ได้รับสัมปทานเส้นทางสายดังกล่าวเอารัดเอาเปรียบโดยมีนายทวีศักดิ์สิทธินนท์นิติกรชำนาญการศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสงขลามารับหนังสือโดยนายคณิตพดุงอัดแกนนำกลุ่มรถร่วมเปิดเผยว่า เนื่องจากผู้ขับรถตู้สาย เจ็ดเจ็ดแปด ซึ่งมีอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ คัน ส่วนใหญ่จะเป็นรถร่วม ซึ่งกำลังได้รับความเดือดร้อน เนื่องจากการบริหารงานของบริษัทที่เอารัดเอาเปรียบรถร่วมมากเกิน และเกิดความไม่ชัดเจนและไม่โปร่งใสในการบริหารงานหลายประเด็น ทำให้เจ้าของรถร่วมได้รับความเดือดร้อน ซึ่งก่อนหน้านี้ได้สอบถามไปยังบริษัทแล้วแต่ถูกบ่ายเบี่ยงมาตลอด จึงเดินทางเข้ามาขอความช่วยเหลือและขอความเป็นธรรมจากศูนย์ดำรงธรรมในวันนี้
มาขอความเป็นธรรมครับ เนื่องจากทางรถร่วมสาย เจ็ดเจ็ดแปด ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากผู้ประกอบการ ของบริษัทก็ใหญ่ขนส่งครับ
เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องจัดเที่ยววิ่ง แล้วก็เรื่องการโอนรถ แล้วก็เรียกเก็บตอนที่รถหยุดช่วงโควิดนะครับ บริษัทยังเรียกเก็บเราอีกสองเดือนครึ่ง และเราไม่สามารถจ่ายได้ครับ เพราะเราไม่มีรายได้เราก็เดือดร้อน นะครับ
เดือดผลกระทบกับเราอะไรบ้างฮะตอนนี้
ก็ทำให้รายได้เราลดลงนะครับ แล้วก็จะมาเรียกเก็บเราอีก แล้วก็รถที่มีหุ้นส่วนเนี้ย หลายคัน ตอนนี้บริษัททำว่าไม่ใช่หุ้นส่วนแล้ว บริษัทจะเรียกเก็บ ค่ารายปีอีก ตามทั้งที่ว่าหลักฐานก็ยังมีอยู่ แล้วก็เงินค่าประกันรถห้าหมื่นบริษัทให้กระดาษมา เซ็นชื่อว่าเราได้เข้าร่วมเท่านั้น แต่เงินประกันห้าหมื่นเนี้ยเราไม่ทราบ เพราะเราเพราะเราไม่มีเอกสารเราไม่มีหลักฐาน ทีนี้ถ้ารถครบสิบปีแล้วเนี่ยเราจะได้เงินห้าหมื่นนี้คืนได้ยังไง ในเมื่อเราไม่มีหลักฐานบริษัทไม่ได้เขียนไว้ให้เราเลยสักตัวเดียว รถร่วมทั้งหมด ยี่สิบสี่ คันครับ วันนี้เราพร้อมใจกันหยุดมานี่หมดครับ
จะให้ศูนย์ดำรงธรรมดำเนินการยังไงครับพี่
ก็ติดตามกับผู้ประกอบการครับ
จะ
ว่า จะเรียกเก็บเงินเราไหมห้าพันเขาบอกเขาจะเก็บเหลือครึ่งเดียว นะครับ แต่ว่าเรายืนยันว่าเราไม่จ่าย เพราะว่าเราไม่มีรายได้